สวัสดีครับพี่น้องครับมาดูกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้เป็นคลิปของเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับ ของพ่อหลวงของเรานะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ควรค่าแก่การเก็บรักษานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ของ ที่ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติได้ทำถวายพ่อหลวงของเรานะครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ เหรียญนี้ผลิตขึ้นจำนวนห้าล้านกว่าเหรียญนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ด้านหน้าเป็นรูปพระพักตร์ของพ่อหลวงผินพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็สะพายกล้องถ่ายรูปแล้วก็มีแผนที่อยู่ตรง ตรงแขนของท่านนะครับ นี่คือเหรียญที่ทำขึ้นถวายเป็นเหรียญ เหมือนกับเหรียญรางวัลประมาณนี้ครับถวายแด่พ่อหลวงข้างหลัง จะเป็นรูปพระพักตร์ของพ่อหลวงและก็ ชาวนาครับชาวบ้านประพักประทับประทับนั่งที่นากับชาวบ้านนะครับ และก็ด้านหลังด้านขอบเหรียญจะเขียนว่าเฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่ออนาคตอันมั่งคั่งครับ <coughs> เป็นเหรียญที่สวยอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ควรค่าแก่การเก็บรักษา จำนวนการผลิตก็ห้าล้านกว่าเหรียญก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ประชาชนเยอะมาก เยอะกว่าตั้งหลายเท่า ก็ ผลิตแค่ครั้งเดียวแค่นี้ครับ ก็ตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะหายากแล้วครับ ถ้ามีก็คงจะตาม คนที่เก็บสะสมหรือว่าร้านขายเหรียญอะไรพวกนี้ครับ ห้าล้านกว่าเหรียญก็คงมีจะเก็บกันหมดแล้วมั้งครับ แล้วก็
อยากดูไหม
เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับแวววาวชนิดสองสี
มันเขียนตรงไหนอ่ะ บอกว่าเขาดูดีๆแล้ว
หกธันวาสองห้าสามสิบแปด
รู้ใครทำให้เนี่ย ป้า มันบอกว่า
ตรงนี้เป็นตราประจำงานของ
รู้เลย
เอ่อ
มันไม่ขึ้นเลยนี่กดตรงนี้กดตรงนี้
มหามงคล พระชนมพรรษา
ป้าไม่รู้
พศสามสิบเก้าครับเป็นตราประจำ ที่ขั้นระหว่าง ด้านนี้กับด้านนี้ สวยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยงามมาก ก็เก็บกันไว้นะครับใครมีก็ จะได้ไว้ชื่นชม ลูกหลานจะได้ศึกษากันนะครับ เหรียญที่ระลึกนี้จะเป็นเหรียญหัวตรงครับเรียก พลิกอีกฝั่งก็ยังตรงอยู่นะครับ มันไม่เหมือนกับเหรียญกระสาบหมุนเวียนทั่วไปนะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ